สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตไอเทม LIMITED UGC ฟรีค่ะ ซึ่งชิ้นนี้นะคะจะเป็นร่มสตรอเบอรี่ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะ สีพาสเทลนะคะ อ่อนๆหวานๆเลยค่ะ ซึ่งเจ้าของไอเทมนะคะเขาได้แจ้งค่ะ ว่าเขาเนี่ยจะมีการแจกนะคะเมื่อผู้ติดตามใน Twitter ของเขาเนี่ยครบทั้งหมด 7,500 คนค่ะ ซึ่งณตอนนี้นะคะมีผู้ติดตามแล้วเนี่ยกว่า 6,400 คนค่ะ ซึ่งแนะนำนะทุกคนว่าให้เข้าไปกดติดตามเขากันนะคะ เขาเนี่ยจะได้มีการแจกของฟรีชิ้นนี้กันนะคะ ซึ่งสำหรับจำนวนที่แจกนะคะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีกำหนดแน่นอนนะคะ ขึ้นอยู่กับจำนวนรีทวิตค่ะ แต่ใน2ครั้งก่อนนะคะที่เขาเนี่ยได้มีการแจกของฟรีนะคะเขาเนี่ยได้แจกไปทั้งหมด 4,470 ชิ้นค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะก็คาดว่าเขาเนี่ยก็จะมีการแจกนะคะประมาณ 3,000 ถึง 5,000 ชิ้นเช่นกันค่ะ โดยลิงก์นะคะแล้วก็เวลาที่แจกเนี่ยเขาจะประกาศอีกครั้งนะคะใน Discord ค่ะ ตอนที่ใกล้จะแจกจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์ Twitter นะคะแล้วก็ Discord ของเขาเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วก็ไปรอติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มาใหม่ค่ะ เราไม่รู้นะคะว่าวิธีการรับเนี่ยทำยังไงนะทุกคนสามารถดูได้จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็นวิธีการแก้ทางบอทค่ะในมือถือนะคะ ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นในมือถือนี่ก็สามารถดูได้จากคลิปนี้ได้เลยนะ อีกเรื่องนะคะทุกคนวิธีการดูนะคะว่าของฟรี LIMITED UGC เนี่ยเขาแจกไปหมดแล้วหรือยังนะคะ สามารถดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย